โอ้ my god ตัวใหญ่เบิ่มๆไปเลยว้าว โอ้ตัวโคตรใหญ่ เฮ้ยนี่นี่ว้าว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  ว้าว เฮ้ย what's up guys วันนี้ก็เออมาคลิปชิวๆอยู่แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูปลางูแล้วกันทุกคนนะก็คือคูลี่นั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าปลาคูลี่ของเราเนี่ยมันจะโตแล้วหรือเปล่าแล้วก็จะเออมันจะมีปลานั้นด้วย ปลาลิ้นหมาเนี่ย โอ้โหสุดยอดแต่ตอนนี้ผมขอจัดการกับปลานี้ก่อนแล้วกันปลานกยูงครับทุกคนเหลือแค่นี้แหละ เออปลาทองตายหมดเลยครับทุกคนนี่บ่อนี้ โอ้เดี๋ยวนะ ผักตบชวาเน่าแล้ว
ทิ้งมีเยอะอยู่
เหรอ
ใช่ อันนี้เผื่อมันแบบมีสารปนเปื้อนเอาลงอีกอะ
เน่า
ตุย
ตุย ปิ้ว เฮ้ยเฮ้ยเวอร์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  เวอร์พูดตุ้มตุ้มเลยอ่ะ
ไหน
โอเคครับทุกคนผมได้ที่ที่จะวางปลาแล้วนี่เดี๋ยวเราจะวางตรงนี้แล้วกันแต่ก่อนอื่นเราเราต้องเคลียร์ก่อนนะครับผม โอ้ my god อะไรวะเนี่ยมันคืออะไรวะ
ของมีค่า
ขุมทรัพย์ ของมีค่า กว้าง แปดสิบสี่ แล้วมันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนั้นนี่วะ
ใช่ ก็ใส่ได้อยู่แค่นั้นแหละ
ประมาณนี้ได้แล้วโอเค มันพังอะ
อะอะไรนะ
อะไรเนี่ย เฮ้ย เว้ย นี่มันดาบนี่หว่า
ไม่ใช่ละ
What
ตุ๊กตาเน่าไข่
ตุ๊กตาโอ้ my god
เอ้ย
โอ้โอ้ มีหัวเทียนด้วยอ่ะ
มีทุกอย่างเนาะ
เออมีทุกอย่างจริงโอเคเดี๋ยวเราไปยกมาเลยดีกว่าทุกคน ว้าวฟ้าขา โอเคครับทุกคนเราได้ที่เลี้ยงปลาของเราแล้วว้าว วู้ วู้
Surprise, motherfucker.
เราเจอสกอร์เปียนแล้วทุกคน โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่เหมือนเดิม
มันเพิ่งลอกคราบเลย
ใช่โอ้ ดูดิ
โอ้
โอ้ my god โอ้ตัวใหญ่เบิ่มๆไปเลย อ่ะลองจับไหมโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาสกอร์เปียนไปปล่อยเหมือนเดิมรู้สึกว่าน้องเพิ่งจะลอกคราบนะครับดูดิ โอ้สวยๆเลยครับพี่น้อง
นั่นนะ
นี่
มีคราบนี่ไง
นี่ครับครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปปล่อยเลยครับผมแต่ว่า
อีกตัวหนึ่ง
เราเจออีกตัวหนึ่งใช่ไหมไหนไหนตะกล้องพาไปดูดิ
แต่ไม่รู้ว่ามันตายหรือยังนะ
เออไปดู
แต่ว่าตัวใหญ่
สกอร์เปียนโคตรเยอะอ่ะ ถ้าใครกินเนี่ยสามารถมาหาได้ที่บ้าน
เยอะจริง ฮะ ใครกิน
ให้เขาเอาไปดองยา
นั่นนั่นนั่นในถังดำนะ
ไหน ในถังเลยเออว่ะ โอ้ตัวใหญ่เลย อู้ไม่กู
เราบอกแล้วว่ามันตัวใหญ่
โอ้
แต่เขาไม่รู้ว่ามันตายหรือยัง
ว้าว เห็นอะไรไหม
สไปดี้
สเปดี้
เมื่อกี้เหมือนมีคนแตกสาว
เอามันตายแล้วอ่ะ
นั่นไง
อ๋อมันออกไม่ได้เปล่า
น่าจะ
โอ้ตัวโคตรใหญ่ โห
ใหญ่แล้วก็สีเข้มด้วย เออ อันนี้น่าจะเป็นลูก
อันนี้ น่าจะตัวแก่เลย กัดกันไหม โหดูดิทุกคนโอ้ my god กินไหม
เอาอะ
ไอตัวนี้น่าจะออกไม่ได้แล้วก็ตาย โอเคอ่ะอยู่ด้วยกันนะ
ใช่
ดูดิ โอ้ my god โอเคครับทุกคน อันนี้อึ่งครับ <laughs> ไปเดี๋ยวเราเอาไปปล่อยครับทุกคน
เออ
เดี๋ยวเชื่อไหมว่ามันจะกลับมาที่เดิม
เออ
เคยมาปล่อยหลายตัวแล้ว
อืม ระวังนะ ระวังไต่ขึ้นขา
ต้องเดินระวังนะครับแถวนี้มีสกอร์เปียนเยอะด้วย ปล่อยตรงนี้แหละ
อืม
ตรงนี้ไม่ใส่นี่เนี่ย โอเคปล่อยตรงนี้แล้วกัน ไป
อืม แล้วก็รีบถอยออก
ใช่บ๊ายบาย see you again ไปไปครับไปโอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยปลามันออกลูกอยู่แล้วครับทุกคนนี่ โอ้โห สันนิษฐานน่าจะเป็นปลาสอดนะครับทุกคนนะนี่ โอ้โหจิ๋วๆเลยเห็นเปล่า นี่ออกแล้วประมาณสามตัวนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันเป็นลูกของปลาอะไรแต่ว่าเออเอา <laughs> ที่ที่ผมสันนิษฐานนี่น่าจะเป็นปลาสอดนะครับเพราะว่าดูท้องมันดิ โอ้โหท้องเป้งๆเลยอะสองตัวเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าปลาสอดนี่กินลูกเปล่า แต่ว่าปลาหางนกยูงเนี่ยกินแน่ เราจะปิดไว้นะ นี่โอเคก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับผมว่าคูลี่ของเราเนี่ยมันตัวใหญ่ขนาดไหนแล้วแล้วก็ปลาลิ้นหมาของเราเนี่ยมันใหญ่แล้วหรือยังปะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยและนี่คืออ่างของปลาคูลี่นะครับ มีปลาคูลี่กับปลาปลาลิ้นหมาเออ โอ้โหแล้วอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โหน้ำขุ่นเลยไม่ต้องเปลี่ยนน้ำให้น้องเนี่ยเดี๋ยวเราจะวิทน้ำออกแล้วกันทุกคนนะถ้าไม่วิทน้ำนี่มันจับยากมาก เฮ้ยครับทุกคนเราเห็นแล้วว้าวนี่ไง น้องลิ้นหมา โอ้จิ๊จ๊จ๊ โอ้สองตัวครับทุกคน น้องลิ้นหมาไปแปะเลยน่ารักกุบกิบ โอ้โหแต่ตัวยังไม่ใหญ่เลยนะทุกคนอาจจะเป็นเพราะว่าบ้านของน้องเนี่ยเล็กด้วยนะครับทุกคนน้องก็เลยตัวเท่านี้เหมือนเดิมนี่โอ้โห โอ้ลิ้นหมาลิ้นหมา
รู้นะ
นี่ใส่ไว้ครับ แปะอีกตัวหนึ่งน่าจะจับยากมากตัวลื่นๆนะจับได้แล้ว ว้าวโอ้ฟักไหนวะนี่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 โอ้เยเบเบ เยเบเบ จับยาก จับยากนิดนึง อ่าอุ้ยเฮ้ยตัวนี้รู้สึกว่าตัวใหญ่ขึ้นนะ อ่านี่ครับทุกคน เอ้า นี่โอ้ย ใส่ไว้ครับ
ไม่อยู่ในน้ำก็ได้
ตายดิ เขาบอกว่าปลาลิ้นหมานี่ก็นี่ไงน้ำ
ไหนคูลี่อะ
เอ้ามันแกล้งตายเหรอ อ่ะ เอามันแกล้ง แกล้งตายเอาน้องแกล้งตายหรือตายจริงวะน่ะ <laughs> น่าจะแกล้งตายแบบเฮ้ยบัส เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ยนี่นี่โว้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 เห็นไหมเมื่อกี้แบบแบบโอ้โหนู่นน่ะเฮ้ยมีมีกุ้งด้วย ไม่ยอมให้หยอกโอ้โว้โว้โว้นี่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 
เอ้า มีตัวเหลืองด้วย ดูดิ
อืม เฮ้ยนี่ไงกุ้ง
น่าจะแยกออกกัน
กุ้งครับ กุ้งเนียนเนียน เนียนมากนี่ไงนี่ไงเจอแล้วงู นี่งู โว้โฟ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 หูงูตัวใหญ่ขึ้นนะนี่ ใช่เขานี่แล้วใส่ไว้
นี่ไงเห็นหัวแล้ว
นี่ได้แล้ว ได้แล้วครับบักเคเบะ ว้าวไว้จับยาก นี่ครับทุกคน คูลีป้องอ้อย
โอ้
นี่ อ่ะใส่แก้วไว้หน่อย ได้แล้วครับหนึ่งแต้ม ได้แล้ว ว้าว นี่ครับ โอ้โห สวยๆเลยครับพี่น้อง ใส่ไว้ครับใส่ไว้ โอ้
โอ้
เลื่อยมันงูเลยอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวขอไปล้างก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาปลาใส่เลยโอเคครับเดี๋ยวเราจะปล่อยปลาลงอ่างเลยครับผมว้าว
เนาะรวมกันเลยเหรอ
ใช่ไปเลย ไข่หอยเต็มเลย
อืม
เออไป
มันเป็นใสๆอ่ะ
ใช่เป็นเมือก นี่หอยครับใส่ไปสไลด์ สไลด์หางกระเลก
กะโหลก
อ่านี่ ใส่ลงไปเลย
นี่ไง
โอเค เราจะปล่อยปลาคูรี่ของเรา นี่แล้วก็จะมีดินหมาไป ว้าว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  ว้าว
ใสแบบมองเห็นเลยอ่ะ
ใช่มีกุ้งด้วยนะครับตัวหนึ่ง โอเค
อะไรเนี่ย
โอเคเดี๋ยวเราจะใส่นี่ อาหารของน้องครับ ลงไปเลยส่วนอันนี้เดี๋ยวก็จะเอาไปใส่นู่นนะครับ ใส่ให้ปลาหางนกยูง
ตัวละเท่าไหร่อ่ะ
ถ้าไปซื้อที่จตุจักรน่าจะถูก แต่ว่าอันนี้ได้มาสองตัวละกี่บาทวะแปดสิบ หรือไม่รู้จำไม่ได้นะครับทุกคนนานแล้ว
เราควรจัดมาลงให้มันแบบเบิ่มๆเยอะๆไปเลยเออใช่ถ้าคนดูเยอะอะนะ
เบิ่มๆนะเออขนาดนั้นเลยเหรอ อืมไปครับทุกคนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก